ที่จะเข้ามาได้นะ เฮ้ย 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 ปล่อย ใครบอกปล่อย ปล่อย ปล่อย เฮ้ย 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 คนไล่ตามผมอะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ แจ็คนะครับนะ ในค่ำคืนนี้ผมก็ได้มาในพื้นที่แห่งหนึ่งครับทุกคนนะ พื้นที่ตรงนี้ก็ว่ากันว่าเจอเรื่องราวแปลกๆนะครับ ในพื้นที่แห่งนี้นะครับทุกคน วันนี้ผมก็เลยมาพิสูจน์ให้รู้นะครับว่าสิ่งลี้ลับหรือว่าเรื่องราวแปลกๆที่หลายๆคนเจอกันที่นี่นะครับนะ คืออะไรกันแน่นะ นี่ก็จะมาเดินสำรวจดูนะครับทุกคน ช่วงนี้ก็เริ่มหนาวแล้วนะครับทุกคน ก็ต้องดูแลตัวเองนะครับ อากาศเปลี่ยนเนี่ยทำให้ไม่สบายง่ายมากๆเลยนะ ผมก็ 2-3 วันที่ผ่านมาก็ไม่สบายนะครับนะ ก็เป็นเพราะว่าอากาศนะครับ แล้วก็มีฝนด้วยนะครับ โอเคทุกคน เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราเดินไปสำรวจข้างในดูกันนะครับ โอเคทุกคนนะ ณ ตอนนี้ก็ยังไม่เจออะไรที่ผิดปกตินะครับ ยังไม่เจอเรื่องราวแปลกๆที่เขาว่ากันนะครับนะ บรรยากาศที่นี่ก็เย็นครับทุกคน ก็เงียบสงบมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีไผ่ด้วยนะครับทุกคนนะ เป็นไผ่ลวกนะครับ ตกใจหมดเลยทุกคน เดี๋ยว ใครเอ่ย ฮัลโหล ทุกคน ใครเอ่ย เป็นคนนะครับทุกคนนะ คนสองคนนะครับ เดินจับมือกันนะ ไม่รู้ว่าไม่หนาวหรือไง เป็นคนชัดเลยนะทุกคนนะครับ เป็นคนนะครับ ไม่ใช่สิ่งลี้ลับอะไรนะ ก็เดี๋ยวเดินตามไปดูครับทุกคนนะ เอามาทำอะไรที่นี่ครับ ไม่มีคำตอบครับทุกคน เหมือนเป็นผู้ชายคนผู้หญิงคนนะทุกคน ถามก็ไม่ตอบนะครับว่า มาทำอะไรที่นี่นะ ยืนนิ่งแล้ว เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเดินเข้าไปถามดูนะทุกคน เฮ้ยเหมือนจะเข้าไป ข้างในป่าทุกคน เหมือนจะเข้าไปทางนู้นครับเมื่อกี้ เดินตามไปดูเรื่อยๆนะ เนี่ยผม ไม่ใช่คนเรื่องราวแปลกๆอะไรนะครับทุกคนไม่ใช่สิ่งลี้ลับ นะครับเป็นคนนะทุกคนคนชัดๆนะครับ สองคนนะ เดินเนี่ยมีเสียงย่ำนะครับทุกคน มีเสียงย่ำ ย่ำ กับพื้นนะทุกคน แต่ ทำท่าทำทางแปลกๆนะทุกคนพูด ไม่พูดไม่จานะครับ นะ เมื่อกี้ผมก็พยายามที่ จะถามแล้วนะครับว่ามาทำอะไรที่นี่นะ แต่เขาก็ไม่ตอบผมเลยทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหลครับ น่ะ ต้องสองคนอะ เหมือนผู้หญิงคนผู้ชายคน อะ เหมือนรักกันด้วยทุกคนกอดคอกันครับ อ้าว เฮ้ย เหมือนเขาจะหลบผมทุกคนเข้าไปฝั่งนี้คนหนึ่งเข้าไปฝั่งนี้คนหนึ่งครับ ผมจะเดินไปดูนะทุกคน เข้าไปซ้ายคนเข้าไปขวาคนครับรู้สึกว่าเมื่อกี้ เหมือนเขาจะรักกันมากเลย กอดคอกันนะครับ เนี่ยเมื่อกี้เข้ามาทางนี้เลยโอ้ยตรงนี้มันเป็นป่ารกครับทุกคน ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้นะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปล่อย ใครบอกปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยเฮ้ย ปล่อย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  ไม่รู้เข้ามาได้ไงทุกคนเข้ามาข้างหลังผมเมื่อกี้ มันดึงกระเป๋าผมตกใจหมดเลยครับ กอดคอผมเลยครับเมื่อกี้ ดีนะครับที่ผมสะบัดออกทัน เอา เฮ้ยเฮ้ย มาอีกแล้วทุกคนนั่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 น นั่น เฮ้ย อ๋อ เข้าไปในซอยแล้วทุกคน เนี่ย คนเข้าไปในซอยนี้ครับ นะ มีอะไรก็คุยกันดีๆครับ ไม่ต้องมาทำแบบนี้นะ ทุกคนเข้าไปในซอยนี้ครับ เฮ้ย ทุกคนผมไม่กล้าเดินเข้าไปลึกนะครับ เขาอาจจะหลอกล่อให้ผมเนี่ย เข้าไปข้างในป่าลึกนะทุกคนแล้ว ทำร้ายร่างกายครับ เนี่ยเข้ามาซอยนี้เลยทุกคน โอ้ยทุกคน ไม่กล้าเดินไปแล้วครับ เขาอาจจะซุ่มผมอยู่นะ เฮ้ย มานี่ได้ไงครับทุกคนครับ ทุกคนมาอยู่นี่แล้วครับ นี่เมื่อกี้ได้เห็นชัดเลยนะว่าเดินขึ้นไป ข้างบนนี้นะครับ มันแปลกๆไงไม่รู้ทุกคน ทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินตามไปดูอีกที ทุกคน เดินเข้าไปข้างในอีกแล้ว ผมต้องเดินแบบห่างๆนะ เดินแบบห่างๆนะอาจจะซุ่มผมอยู่ กลัวอย่างเดียวกลัวซุ่มผมอยู่ ทุกคน เดินหายเข้าไปในนี้เลยครับ ไม่รู้ว่าเดินเข้าไปไหนแล้ว เดินเข้าไปในนี้แหละทุกคน ไม่มีใครเลยทุกคนตรงนี้ ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่กล้าเดินเข้าไปข้างในนะลูก จริงครับผมไม่กล้าเดินเข้าไปข้างในนะ ผมไม่กล้าเสี่ยงเดินเข้าไปดู <coughs> เขาอาจจะซุ่มผมอยู่นะ เฮ้ย ตกใจหมดเลยทุกคนมาอยู่นี่ได้ไงไม่รู้ครับ ฮะ เดินจับมือกันนะครับทุกคน หยุดแล้วหยุดรอ คุยกันดีๆได้ไหมครับ ไม่มีเสียงตอบรับครับทุกคน เห็นเต็มตาเลยนะเมื่อกี้ว่าเข้ามาในทางนี้นะครับ แล้วอยู่ๆมาโผล่มาตรงนี้นะ เนี่ย เสื้อแดงคนเสื้อน้ำเงินคนนะครับทุกคน ทุกคนดูนะ กลางค่ำกลางคืนไม่รู้ว่าไม่หนาวหรือไงไม่รู้ครับทุกคน ทำอะไรที่นี่ดึกๆไม่รู้ครับ นะตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลา 3 ทุ่มกว่าๆแล้วนะทุกคน หยุดอีกแล้ว เดินขึ้นไปข้างบนแล้วทุกคนทางเดิมครับ เดินขึ้นไปทางเดิมนะ ชัดเลยทุกคนเนี่ย ชัดเลยครับ ตามไปดูทุกคนตามไปดู จับมือกันแน่นเลยเนี่ย จะไปไหนครับ อ้าว หายไปไหนแล้วไม่รู้ทุกคน เฮ้ย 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 ทุกคน เขาไล่ตามผมอะ เฮ้ย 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 โอ๊ย โอ๊ย ผมว่าแล้วแปลกๆ เข้าไปในป่าทำไมทุกคน หลอกให้ผมเนี่ยเดินตามเข้าไปนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเขาไล่ตามผมออกมานะ ไม่เอาแล้วครับทุกคน ถอยก่อนครับ ถอยก่อน ถอยครับทุกคน ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ ต้องการอะไรนะครับ